ปะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า ไปปลูกบักเสียบนำสาวหม่องเด้อจ้า ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำเนาะจ้า เฮาก็รดน้ำพร้อมจ้า เฮาแหวกไว้จ้า เฮาก็ใส่จั่งซี้เลยจ้าพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้าพี่น้อง ฝนโปรยมา สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องมานาเนาะจ้า สาวหม่องเอาเบี้ยบักเขียบมาปลูกจ้า ก็ถือโอกาสมาปลูกบักเขียบเนาะจ้า หลังจากฝนตกมากะสองสามมื้อติดต่อกันแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า สาวหม่องก็เลยคิดว่ากา ไอ้ สาวหม่องน่ะกาเม็ดบักเสียบไว้นะจ้า มันใหญ่พอดีมันเกินขนาด ถ้าส่ำนี้ก็พอดีแล้วเนาะพี่น้อง สาวหม่องจะมาปลูกอยู่ฝั่งสร้างสาวหม่องจ้า ปลูกไว้ถ้ากินเนาะจ้า ต่อแนวไว้เนาะจ้า พันธุ์บักเสียบหนังน้ำผึ้งเด้อจ้า นี่ล่ะสาวหม่องจะไปปลูกอะ ถือโอกาสไปปลูกนำเนาะจ้า หลังฝนหยุดตกเนาะจ้า ฝนรินติดต่อกันสามมื้อพี่น้อง มาทุ่งมาท่าเย็นสบายใส่เบ็ด ปะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า ไปปลูกบักเสียบนำสาวหม่องเด้อจ้า มาปลูกบักเสียบซอยกันสาวหม่องเด้อจ้า ปะพี่น้อง ปะกว่าเราจะย่างฮอดสร้างเนาะจ้า มาเด้อพี่น้องมาปลูกบักเขียบเด้อจ้า ขี้ฟ้าก็เริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นฝนจิตกหำสาวหม่องอีกติจ้ามื้อนี้ พู้นน่ะพี่น้องฟ้าแหล่มาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวสาวหม่องจะฟ้าวปลูกหมากเสียบก่อนเด้อจ้า พาพี่น้องเดี๋ยวฝนจิตกหำสาวหม่องแบบมื้อวานจ้า จ้าพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องจะขุดหลุมหม้องนี้เด้อจ้า ปลูกฟางสร้าง ปลูกง่ายๆเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกบ้านๆเฮานี่ละจ้า ปลูกแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้า ก็บ่มีพิธีรีตองอิหยังมากมายดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ปลูกแบบบ้านๆเนาะจ้า ได้กินอยู่จ้า หมากเขียบมันปลูกง่ายอยู่จ้าพี่น้อง บ้านสาวหม่องปลูกง่ายอยู่จ้าบักเขียบ ดินที่ปลูกนี่ก็เป็นดินออกเหนียวๆเด้อจ้า ดิน ดินเหนียวฟางสร้างนะจ้า ปนหินแห่นะจ้าพี่น้อง อืม สาวหม่องก้นหลุมก็จะประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยัง บ่มีอิหยังรองก้นหลุมดอกเนาะจ้า เราก็ปลูกบ้านบ้านเรานี่ล่ะเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องจะเอาต้นบักเสียบมาลงดินก่อนเด้อจ้า จ้าพี่น้อง นี่จ้า สาวหม่องเอามาเป็นเบ้าเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขุดมาแต่บ้าน เราก็ปลูกง่ายๆเนาะจ้า สาวหม่องปลูกหันหน้าไปทางทิศออกเด้อจ้า เพราะว่าถือคะเน็ดจ้า ปลูกของหันไปทางทิศออกให้มันออกหน่วยออกผลเป็นต้นงามให้เราจ้าพี่น้อง สาวหม่องถือเคล็ดเด้อจ้า พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งก็ได้เด้อจ้า ปลูกของหันหน้าไปทางทิศออกจ้า เราก็ปลูกง่ายๆแล้วเนาะพี่น้อง ปลูกบ้านๆเรานี่ล่ะเนาะจ้า แบบชีวิตบ้านนอกอีสานบ้านเรานี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้อง กดหน่อยหนึ่ง บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังดอกเด้อจ้า ปลูกบ้านๆจ้า แล้วก็ก้นอ้อมๆจักหน่อยจ้า เพราะเพิ่นไม่รับน้ำจ้ะ ฝนตกมามันจะได้ขังน้ำหน่อยหนึ่ง ส่ำนี้ละพี่น้อง บัดฝนตกมาเดี๋ยวให้ต้นหมากเขียบให้เพิ่นติดเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องค่อยจะเอาฝุ่นมาใส่จ้า เฮาก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ปลูกพื้นบ้านเฮานี่ล่ะเนาะจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวปลูกอีต้นต่อไปจ้า จ้าพี่น้อง ปลูกหลุมสองจ้า เลิกไปโพดพี่น้อง เอาลงจักหน่อย ปลูกง่ายๆดอกจ้าพี่น้อง ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะจ้า เพื่อจะได้กิน ปลูกเพื่อบ่ให้มันสูญพันธุ์จ้ะพี่น้อง เพื่อต่อแนวไว้เนาะจ้า ยามมีมันเหลือเราก็ให้สามารถเอาไปเฮ็ดน้ำหมักได้เนาะจ้า ถ้าเหลือกินก็ขาย ถ้าขายบ่ได้เราก็เฮ็ดน้ำหมักเนาะจ้ะพี่น้อง ชีวิตแบบอีสานบ้านเฮานี่ละจ้า มีความสุขสุดๆเลยเนาะจ้า หาปูหาปลากินเนาะจ้า นำไร่นำทุ่งนำท่าบ้านเฮาเนาะจ้า นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ประมาณนี้ละจ้า บ่ได้มีพิถีพิถันอิหยังดอกเด้อจ้า ปลูกแบบบ้านๆเด้อจ้า ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำเนาะจ้า เราก็รดน้ำพร้อมจ้า นี่จ้ะพี่น้อง หลุมสามสาวหม่องปลูกเลยเด้อจ้า พาเรามาปลูกหลุมที่สี่เนาะจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า นี่จ้า บ่แม่นหยังดอกจ้า สาวหม่องย้านฝนตกหำจ้า ฟ้ากะแหล่พอฟ้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องจะตั้งกล้องไว้นี่แล้วเนาะจ้า เอาพี่น้อง สาวหม่องจะปลูกต้นคู่เลยเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกต้นคู่จ้า ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ต้นคู่ก็งามคือกันแล้วเนาะจ้า นี่จ้า ปลูกหันหน้าไปทางทิศออกเนาะจ้า นี่ละจ้าสาวหม่องก็ปลูกบ้านๆนี่แล้วพี่น้อง แล้วก็ เอาเอาบักจก ขวดขี้ดินหนาดินลงจักหน่อยเพราะมันมีสารอาหารเนาะจ้า นี่จ้า ก็เป็นอันเสร็จเนาะพี่น้องเฮาก็ขวดหน้าดินลงจักหน่อยจ้าเอาบักจกถากหน้าดินมาทับเพิ่นจักหน่อย เพื่อมันมีสารอาหารเนาะจ้า นี่จ้าแล้วก็รดน้ำเนาะจ้าพี่น้องบัดนี้ แล้วก็รดน้ำบัดนี้พี่น้อง น้ำสระก็อยู่ใกล้ๆนี่แล้วพี่น้องเฮาก็ตักหดเลยเนาะจ้า เสร็จแล้วพี่น้องปลูกง่ายๆเด้อจ้า หลังจากปลูกมะเขียบเสร็จเนาะพี่น้องสาวหม่องก็สิพาเอาขี้ดินกบถั่วดินจ้าหรือถั่วลิสงเฮานั่นล่ะเนาะจ้า สาวหม่องก็สิพากบปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมาเด้อจ้า มันเป็นเคล็ดลับให้ถั่วดินได้หัวหลายจ้าเพิ่มผลผลิตเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องก็สิกบให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าวิธีกบเหง้าเด้อจ้า ก่อนเฮาสิกบเหง้าเฮาก็โยงๆหลุมก่อนเด้อพี่น้อง โยงๆก่อนจ้า พอโยงได้แบบนี้แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ เอามือซาวเบิ่งเด้อจ้ากะว่างามันสิไปทางใดเนาะจ้ะพี่น้อง คันงามันโน้มไปทางนี้เฮาก็โน้มไปจั่งซี้เด้อจ้าเฮากะว่าเฮาจะเอาขี้ดินมาใส่นี่จ้า ใส่ขี้ดินเพราะหยังว่าติพี่น้อง เพราะว่า ถั่วดิน มันจะมีไอ้หน่อแตกแขนงจ้าถ้ามันจุ่มฮอดขี้ดินนะจ้ะพี่น้องหม้องนี้จ้านี่ ยอดแขนงนี่จ้ะพี่น้อง ถ้ามันถูกขี้ดินปั๊บสมมุติว่ามีขี้ดินกบจั่งซี้เนาะจ้ามันก็สิออกแทงรากลงไปแล้วก็รากมันก็สิเป็นหัวจ้ะพี่น้องมันคือการเพิ่มผลผลิตเนาะจ้าให้ผลผลิตเราได้หลายจ้าถ้าเราปลูกเพียวๆจั่งซี้เราบ่กบเลยแบบ มันก็เป็นหัวแต่อยู่ในดินจ้าเราก็บ่รู้ว่ามันจะได้หัวหลายบ่จ้าเราก็ใส่สูตรเคล็ดลับนี่เนาะจ้าปู่ย่าตายายสาวหม่องสอนมาจ้า สูตรแต่ละท้องถิ่นบ่คือกันเนาะจ้าแต่สูตรสาวหม่องเป็นแนวนี้เด้อจ้าแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองเอาไปเฮ็ดตามสาวหม่องได้เด้อจ้ามันจะออกแขนงตามนี้แล้วจ้า เราก็เอาดิน จั่งซี้เด้อจ้า นี่อันที่เราแหวกไว้จ้า เราก็ใส่จั่งซี้เลยจ้าพี่น้อง ก็ใส่จั่งซี้เลยจ้า เราบ่ต้องใส่ท่วมยอดเด้อจ้าพี่น้อง เราบ่ต้องใส่ท่วมยอดจ้ะ เราก็ใส่กะว่าให้เพิ่นทับต้นจักหน่อย บ่แม่นทับ บ่แม่นทับเบิดเด้อจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวต้นเพิ่นหัก เราก็ทับเพราะว่าให้นั่นจ้ะ พอดีดีพองามงามนี่จ้า เดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ซูขึ้นจั่งซี้เองดอกจ้า นี่จ้ะ เคล็ดลับ เคล็ดลับการเพิ่มผลผลิตเด้อจ้า เราก็ปลูกบ้านบ้านเรานี่ล่ะเนาะพี่น้อง เราก็ปลูกไว้ท่าอยู่ท่ากินนะจ้า ไปซื้อเพิ่นก็แพงหลายพี่น้อง เราก็ปลูกไว้กิน หายอยากได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็รอฝนตกหำอย่างเดียวจ้ะ ไอ้หม้องที่เราถมไปนี่มันก็สิออกเต็มนี่ละจ้า กับโพนกับหยังนะจ้า ลองเอาสูตรสาวหม่องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้อง มันหลายโพดจ้า สาวหม่องก็สิตัดคลิปไปก่อนจ้า สาวหม่องเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า สามสิบนาทีผ่านไปสาวหม่องก็เฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง เหี่ยใหญ่ออกเลยล่ะพี่น้อง <laughs> สาวหม่องย้านฝนตกจ้า สาวหม่องก็เฮ็ดไปเนาะจ้า นี่จ้ากบ สาวหม่องเอาขี้ อันขี้ดินเผาไฟเด้อนะจ้า ขี้ดินเผาไฟ สาวหม่องก็เอามากบให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเนาะจ้า ฝนตกใส่พอดีแล้วพี่น้อง คาดการณ์ว่าฝนคือสิตกอยู่ดอกจ้า นี่จ้า สาวหม่องก็กบแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ กบอย่าให้กบยอดมันเด้อจ้า กบแต่ลำต้นมัน มันจะดิ่งฮากออกแล้วก็เป็นหัวลงไปในดินจ้ะ มันก็จะเพิ่มผลผลิตจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฟ้าก็มืดเข้ามาใกล้แล้วล่ะพี่น้อง สาวหม่องก็เร่งมือจ้ะ เฮ็ดให้แล้ว ฝนคือสิตกอยู่ดอกจ้า เริ่มเป็นสายลงมาแล้วจ้าพี่น้อง บรรยากาศเขาเนาะจ้ะ งามงามจ้ะ ทุ่งนาเย็นตาดีจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ฝนตั้งเขาใหญ่มาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สาวหม่องห่อพริกเกลือมานานำเด้อจ้า มากินบักม่วงบักสีดานำสาวหม่องเด้อจ้า นี่พี่น้อง นี่บักสีดาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆเด้อจ้า บรรยากาศจ้ะพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้า สาวหม่องมาเฮ็ดสวนนะจ้ามื้อนี้ ก็เลยแวะนั่งพักกระท่อมจ้า สาวหม่องคิดว่าแต่ฝนจะตกจ้ะ มันตกทางอื่นจ้า อยู่นี่ก็รินๆปรอยๆน้อยหนึ่งจ้า แล้วก็เซาจ้า ม่วง กินบักม่วงสุกกับพริกเกลือเนาะพี่น้อง สาวหม่องเฮ็ดแจ่วกะปิจ้า นี่จ้าพี่น้อง กล้องบ่โฟกัส นี่จ้าพี่น้อง อืม แซ่บดีจ้า หวานดีจ้าพี่น้อง เป็นบักม่วงสามฤดูแล้วจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง หาแนวน้ำลายแตกมาให้พี่น้องนะครับส้มอีกแล้วจ้า <laughs> ให้พี่น้องได้น้ำลายแตกนำสาวหม่องนะจ้า มื้อก่อนนั่นก็กินหมากคอจ้า ส้มส้มจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บดีจ้า เฮ็ดงานเมื่อยๆก็มากินจั่งซี้ก็มีแรงดีเนาะจ้ะพี่น้อง ป่ะพี่น้อง สาวหม่องจะพาต้อยบักขามจ้า กระท่อมสาวหม่องมีบักขามนะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องจะพาต้อยกินส้มจ้า มาต้อยบักขามนำกันเด้อจ้า มากินส้มกับสาวหม่องเด้อจ้า นี่ต้นบักขามจ้า นี่จ้ะ ต้นบักขามต้นก็ใหญ่เติบอยู่ดอกพี่น้อง ตั้งแต่สาวหม่องเป็นเด็กน้อยพู้นนะจ้า เนี่ยพี่น้องบักขาม พี่น้องเห็นบ่น้อ เดี๋ยวสาวหม่องจะซูมให้เบิ่งเด้อจ้า นี่จ้ะ เห็นเป็นลางๆอยู่ดอกเนาะพี่น้อง <laughs> มันบ่ค่อยชัดเด้อจ้า กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อจ้า กล้องสั่นเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่ บักขามมาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวหม่องขออนุญาตต้อยก่อนเด้อจ้า นี่จ้าสาวหม่องต้อยวังหันนะจ้าพี่น้อง ต้อยพอหอมปากหอมคอนะจ้า กินสมพอมีแฮงเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า กินมะขามเนาะพี่น้อง นี่ น้ำพริกกะปิด้วยนะจ้าสาวหม่องเฮ็ดกะปิมาจ้า สาวหม่องจะคุยหลายๆเลยล่ะจ้านี่ น้ำลายแตกน้ำบ่พี่น้อง นี่ อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง มากินนำกันนะจ้ามากินนำสาวหม่องเด้อแดดก็ฮ้อนเอาหลายพี่น้อง เป็นคือฝนจะตกอีหลีล่ะ สาวหม่องฮ้อนเหี่ยใหญ่ออกจากกบทั่วถิ่นวังหัน สาวหม่องอยากกินส้มจ้านี่จ้ะหมดก็พอหมดพี่น้อง หมดก็มีฟ้าก็มืดมาอีกแล้วล่ะพี่น้องพู้นน่ะฟ้ามืดมืดพี่น้อง สาวหม่องว่าคือสิตกอยู่ดอกจ้าฟ้ามืดมาทั้งนั้นนะจ้าฟ้าแหล่ฟ้ามืดจ้า บรรยากาศทุ่งนางามงามเนาะจ้ะพี่น้อง เขียวตาดีจ้า เขียวตา เขียวอร่ามงามตาดีเนาะจ้า กับบรรยากาศฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะจ้า ฝนตังเขาจะเป็นเทือกยาวไปทั้งพู้นเลยจ้านู่นนะจ้าฟ้าครึ้มเป็นเทือกยาวไปนะจ้าบรรยากาศงามหลายงามแท้งามว่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีคักขนาดเลยจ้าเสียงฝนมาแล้วพี่น้อง สาวหม่องคือจะกลับบ้านบ่ได้ดอกจ้า เมียบ้านบ่ได้ดอกมื้อนี้ คันเมียบ้านก็คือตากฝนจ้า ฝนตังเข้าเป็นสายมาแล้วจ้าพี่น้อง สาวหม่องก็จะอยู่กระท่อมตามเคยละจ้า เดี๋ยวให้ฝนซาพุ่นละจ้า สาวหม่องเคยสิกลับบ้านได้จ้า ฝนตกดีเนาะจ้า บรรยากาศเย็นเย็นจ้าพี่น้อง เบิ่งลมเย็นขนาดเลยจ้า เดี๋ยวสาวหม่องก็ขอตัดไปก่อนนะจ้า สาวหม่องยานฟ้าจ้า ลมก็เย็นสำบายดีหลายพี่น้อง สำบายปะจ้า ฝนกำลังมาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องตัดคลิปไปก่อนนะจ้า ฝนมาแล้วจ้าพี่น้อง ฝนโปรยมาแล้วจ้า ฝนตกพี่น้องสาวหม่องมาเอาหุ่นถั่วดินแล้วก็กบเหง้าถั่วดินเนาะจ้า แล้วก็มานั่งพักกินบักม่วงสุก บักสีดา บักขามเนาะจ้า ก็กลับบ้านบ่ได้ตามเคยจ้ามื้อนี้ให้ฝนซาพู้นล่ะจ้า ค่อยสาวหม่องสิกลับจ้า ฝนกำลังมาจ้าพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องลมมาจ้า ฝนซาซามาแล้วจ้า มาเล่นท่งเล่นท่าสำบายดีนะจ้ะพี่น้อง เย็นบรรยากาศฝนตกอีกแล้วจ้า <laughs> มื้อสาวหม่องมากินบักคอก็ฝนตกแบบซี้ละจ้า ตกเกือบเบิดมื้อจ้า มื้อนี้ก็สายสายบ่ายบ่าย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงอีกแล้วจ้า ตกท่อกันกับมื้อสาวหม่องกินบักคอได้แล้วพี่น้อง ฝนโปรยมาแล้วจ้า บรรยากาศฝนตกรินอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีอีกแล้วจ้า นี่ล่ะจ้าบ้านนอกของเฮาเนี่ยจ้า ข้อดีของเฮาก็บ้านนอกนี่ล่ะจ้า บรรยากาศสดชื่นจ้า ฝนตกเย็นเย็นจ้า ลมมาก็หนาวหนาวจ้า สาวหม่องหนาวหนาวพี่น้อง มานั่งอยู่เถียงนากับสาวหม่องเด้อจ้า มากินบักขามกับสาวหม่องเด้อ สาวหม่องนั่งเบิ่งฝนตกอีกแล้วจ้า ดีหลายจ้า บรรยากาศเสียงนกฮ้อง สาวหม่องถ่ายหม้องนี้ยามใดก็เสียงนกอันนี้ฮ้องซุเที่ยเลยจ้ะพี่น้อง นกอิหยังบุเนี่ย ไอ้นกอันนั้นเห็นเขาเอิ้นว่านกกระแต้วเวิบว่าซั้น <laughs> จักว่าโตมันอยู่ไสเนาะพี่น้อง ฝนกำลังโหยมาอีกแล้วจ้า บรรยากาศได้เลยจ้า บรรยากาศดีหลายคักขนาด ดีแท้ดีว่าเนาะพี่น้อง ท่งไร่ท่งนาอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวหม่องนำเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้นำเด้อจ้า ก็สาวหม่องก็ถ่ายบ้านๆนี่แล้วเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ก็มาปลูกมะเขียบ แล้วก็พาเอาถั่วดินกบเหง้า เอาดินกบเหง้าถั่วลิสงนะจ้า ถั่วดินนะจ้า ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้า ก็วิถีบ้านๆนี่ล่ะจ้า สาวหม่องก็ถ่ายบ้านๆนี่ล่ะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า บรรยากาศฝนตกรินเนาะจ้า สาวหม่องพู้นพู้นนะพี่น้อง เห็นรถสาวหม่องบ่จ้า พู้น รถสาวหม่องจอดอยู่ทางพู้นพู้นนะจ้า เข้ามากระทอมบ่ได้จ้า เป็นรถพ่วงจ้า จอดตากฝนไว้หั่นละพี่น้อง เดี๋ยวฝนซาสาวหม่องก็ค่อยได้กลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปกับพี่น้องเนาะจ้า เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะจ้า ฝนตกสำบายดีหลายพี่น้อง สาวหม่องก็นั่งบรรยายให้พี่น้องรับชมอยู่เด้อจ้า บรรยากาศดีแท้ดีว่าจ้า งามหลายเนาะจ้า สีเขียวเย็นตาดีเนาะจ้าพี่น้อง เอาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง กับฝนลิ้นจ้า ฝนตกลิ้นจ้า สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ก็เก็บภาพบรรยากาศฝนตกลิ้นมาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้า วิถีบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้อง ก็เก็บภาพบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้รับเบิ่งจ้า พอดีนั่นล่ะจ้า สาวหม่องกะเฮ็ดถั่วดินไว้พอดีนะจ้า กบเหงาถั่วดินแล้วก็มาปลูกมะเขียบฝนตกห่ำพอดีเนาะพี่น้อง ก็จิซุ่มเย็น ก็สิได้รดน้ำไปในโตนำเนาะจ้าพี่น้อง บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ลมเย็นสำบายจนหนาวพู้นละพี่น้อง สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า